กลับมาที่เรื่องวัคซีนพระราชทาน
ค่ะ
ผมบางครั้งผมก็มีคำถามกับธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะ
อืม
ว่าถ้าเจอหน้าผมจะถามเอกคิดอะไรอยู่อ่ะ ไม่เข้าใจจริงๆนะเอก
เออเรื่องนี้เป็นประเด็นร้อนฉ่าเลย
คือผมจะถามเอกก็ชื่อเป็นชื่อเล่นของธนาธรผมอยากจะถามเอกคิดอะไรอยู่อ่ะ
ใช่คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ อืม
บางเรื่องที่เอกเนี่ยชูดขึ้นมา ก็ ไม่เข้าใจเหมือนกันในหลักคิดของเอก
อืม
เอาเป็นว่าย้อนกลับไปเมื่อวันที่18มกราคมวันจันทร์ใช่ไหม
ค่ะ วันจันทร์ค่ะ
18 มกราคมคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจไลฟ์สดๆผ่าน Facebook ของแกเอง
อืม อืม ใช่ค่ะ
ย่อเรื่องดีกว่า
อืม
ย่อเรื่องดีกว่า <laughs> ย่อเรื่องดีกว่า ย่อเรื่องได้ว่า กล่าวหารัฐบาลประเทศไทยว่า
อืม
กำลังปล่อยให้บริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ผูกขาดผลิตวัคซีนโควิดแอสตราเซเนกาเพียงแค่เจ้าเดียว
อืม
และไม่แค่นั้นยังควักเงินของสังคมอีก600ล้านบาทไปอุดหนุน สยามไบโอไซเอนซ์ เพื่อเอาไปใช้ในการปรับปรุงโรงงานผลิตวัคซีน
อืม
แอสตราเซเนกา
นั่นคือข้อที่คุณธนาธรไลฟ์สดอืม
ไม่แค่นั้นคุณธนาธรไปสืบสาวราวเรื่องว่าผู้ถือหุ้นของสยามไบโอไซเอนซ์เนี่ยเป็นของใครใครเป็นผู้ถือหุ้น
อืม อืม
จึงเป็นที่มาของวาทกรรมทางการเมืองผมเรียกมันว่าวาทกรรมทางการเมืองวัคซีนพระราชทาน
ใช่วัคซีนพระราชทานเนี่ยแหละติดแฮชแท็กอันดับหนึ่งเมื่อวานเนี่ยอืม
มันก็กลายเป็นวาทกรรมทางการเมืองขึ้นมาทันที
ค่ะ
วัคซีนพระราชทานที่มามันมาอย่างนี้สรุปก็คือธนาธรกล่าวหารัฐบาล
อืม
เอื้อให้สยามไบโอไซเอนซ์ผูกขาดผลิตวัคซีนโควิดของแอสตราเซเนกาเอาเงินสังคม600ล้านไปอุดหนุนสยามไบโอไซเอนซ์ด้วย
อืม อืม จัดงบไปอืม อืม
เรื่องนี้ใหญ่มากเลยนะ
ใช่ค่ะ
เรื่องนี้ใหญ่มากเลยนะเมื่อวานผอ.สถาบันวัคซีนแห่งชาติ
อืม
คุณหมอนคร
เปรมปรี
นามสกุล
เปรมศรีค่ะ คุณหมอนครเปรมศรีนะคะ
<laughs> คุณหมอนครเปรมศรีผอ.สถาบันวัคซีนแห่งชาติ
อืม
ต้องตั้งโต๊ะแถลงชี้แจงที่มาที่ไปเรื่องราวทั้งหมดนะครับไปฟังคุณหมอนครฮะเชิญฮะ
ค่ะ
จำเป็นจะต้องหาผู้ที่จะมารับเทคโนโลยีนะครับไม่ใช่ ว่าถ่ายทอดเทคโนโลยีโดยทั่วๆไปได้คนที่จะมารับถ่ายทอดเทคโนโลยีในช่วงเวลาเร่งด่วนด้วยนะครับไม่ใช่เพียงแค่มาเรียนการทำวัคซีนแบบปกติทั่วๆไปแต่ต้องเป็นคนที่พร้อมที่สุด มีความสามารถมากที่สุดที่เขามั่นใจที่สุดแล้วบริษัทแอสตราเซเนกาก็ได้มีการทบทวนคุณสมบัติ ของ บริษัทต่างๆในประเทศไทยนะครับไม่ใช่เพียงแค่เจ้าเดียวแต่ก็เห็นได้ว่า มีเพียงบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์เท่านั้นนะครับที่มีศักยภาพในการรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตในรูปแบบของ Viral Vector Vaccine ที่พัฒนาโดยมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ด นะครับ ไม่ใช่ว่าจะไปเลือกเอาบริษัทเอกชนใดๆมาทำก็ได้นะครับแม้กระทั่งองค์การเภสัชกรรมของกระทรวงสาธารณสุขเอง ศักยภาพก็ยังไม่เพียงพอสำหรับการรับถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตนี้เพราะมันเป็นการ ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ ต้องมีความพร้อม แล้วคนที่จะมาสอนก็ต้องไม่เสียเวลามากจนเกินไปเพราะมันมีความเร่งด่วน งั้นเพราะฉะนั้นแอสตราเซเนกาเป็นผู้คัดเลือกบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ครับซึ่งเกิดจากการที่เรามีเครือข่ายการทำงานร่วมกันระหว่าง มหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดกับเครือ SCG นะครับแล้วเครือ SCG ก็เป็นหน่วยงานที่ พัฒนาเรื่องของ Innovation Collaboration กับทางมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดมาอย่างต่อเนื่อง ก็ได้เจรจาดึงให้แอสตราเซเนกามาประเมินศักยภาพบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ พร้อมกันนั้นในเวลาเดียวกันนะครับแอสตราเซเนกาเขาก็มีนโยบายในการขยายฐานกำลังการผลิตไปทั่วโลกและต้องการกำลังการผลิตในจำนวนมากนะครับ ต้องเป็นระดับ200ล้านโดสต่อปีขึ้นไปเขาถึงจะพิจารณา ซึ่งเมื่อมาพิจารณาคุณสมบัติศักยภาพของบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ จึงเข้าได้กับ หลักเกณฑ์ที่แอสตราเซเนกาต้องการ ผมต้องเรียนเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะครับ การที่ประเทศไทยได้ข้อตกลงในการทำงานลักษณะนี้นะครับ มีหลายประเทศอื่นๆอยากได้ ข้อตกลงในทำนองเดียวกันนี้กับเรา นะครับมีผู้ที่พยายามจะแข่งเข้ามาเพื่อที่จะให้บริษัทแอสตราเซเนกาคัดเลือกนะครับ แต่ด้วยความพยายามของพวกเรานะครับที่ทำงานกันเป็นทีมประเทศไทยนะครับทั้งกระทรวงสาธารณสุขสถาบันวัคซีนแห่งชาติ บริษัทสยามไบโอไซเอนซ์แล้วก็เครือ SCG พวกเราใช้ในเรื่องของการเจรจาและแสดงศักยภาพให้เขาเห็น รวมทั้งนะครับรัฐบาลก็ได้แสดงความมุ่งมั่นในการสนับสนุนพัฒนาศักยภาพบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์
สรุปกันอีกทีนะฮะ
ค่ะ
ทำไมสยามไบโอไซเอนซ์จึงได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตวัคซีนโควิดจากแอสตราเซเนกา
อืม
อะไรประมาณนั้นนะครับสรุปก็คือรัฐบาลประเทศไทย
ก็อธิบายไปละ
ตกลงจะซื้อวัคซีนโควิดจากแอสตราเซเนกา โดยมีเงื่อนไขนั้นก็คือแอสตราเซเนกาต้องถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิต วัคซีนโควิดให้แก่ประเทศไทย
ค่ะ
และต้องใช้ประเทศไทยเป็นฐานในการผลิตวัคซีนโควิดป้อนให้แ
ภูมิภาคนี้ด้วย
ก่ภูมิภาคอาเซียนนี่แหละ
ใช่ไม่ใช่ประเทศเราประเทศเดียวนะคะ
ประมาณนั้น เมื่อแอสตราเซเนการวมถึงมหาลัยออกฟอร์ดนะฮะซึ่งมีความสัมพันธ์ทางวิชาการกับทางฝั่งประเทศไทยอยู่แล้วเป็นทุนเดิมนะครับ
อืม อืม
เมื่อตกลงรับเงื่อนไขมันก็จะเกิดขั้นตอนการคัดเลือก
พิจารณาคัดเลือกว่าเหมาะสมไหมคุณสมบัติ
โรงงา นในประเทศไทยโรงไหนที่พร้อมที่จะรับการถ่ายทอดเทคโนโลยี
ค่ะ
คุณหมอนครผอ.สถาบันวัคซีนแห่งชาติยืนยันนะครับว่า ในการพิจารณานั้นพิจารณาหลายโรงงาน
อืม
ไม่ใช่พิจารณาโรงงานของสยามไบโอไซเอนซ์เพียง
แต่แอสตราเซเนกาเขาเลือก
แค่ เจ้าเดียวแต่ฝรั่
ใช่ เขาเลือกที่นี่
งเขาเลือก สยามไบโอไซเอนซ์เพราะหนึ่งมีความพร้อมที่สุดในประเทศไทย
ค่ะ
พร้อมมากกว่า องค์การเภสัชกรรมพร้อมมากกว่าสถาบันวัคซีน
ค่ะ
พร้อมที่สุด
อืม
อย่างที่สอง โรงงานของสยามไบโอไซเอนซ์มีศักยภาพในการที่จะเบ่งการผลิตวัคซีนเมื่อได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีได้ถึงระดับไม่ต่ำกว่า200ล้านโดสต่อปีเพื่อจะจำหน่ายในบางภูมิภาค
200 ใช่นี่มันคือเรื่องของเงื่อนไขบังคับด้วย 200 ล้านโดสต่อปีที่ต้องผลิตได้นะกำลังผลิตต้องเพียงพอด้วย
นี่คือที่มานี่คือที่มา นี่คือที่มา นี่คือที่มาขณะนั้นขณะเดียวกัน
อืม
คลิปเราไปไม่ถึงเสียดายคลิปเราไปไม่ถึงนะ เรื่องที่กล่าวหาว่ารัฐบาลควักเงินอุดหนุนสยามไบโอไซเอนซ์600ล้านคุณหมอนครก็บอกว่าต้องแบ่งเป็น2ก้อน
อืม ค่ะ
ก้อนที่1 100ล้าน
อืม
มาจาก บริษัทเครือซีเมนต์ไทย
SCG คือ SCG
SCG เครือซีเมนต์ไทย
ใช่ค่ะ SCG 100 ล้าน
ข้อมูลเปิดเผยสาธารณะไม่ต้องกักไม่ต้องบัง
อืม
ไม่ทราบว่าจะกักจะบังทำไม
อืม
SCG หรือเครือปูนซีเมนต์ไทย และรวมถึงสยามไบโอไซเอนซ์ต่างก็เป็นบริษัทในเครือสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์
อืม ค่ะ
เอากันชัดเจนมันเป็นข้อมูลสาธารณะ
อืม อืม
SCG เขาก็ควัก100ล้านอุดหนุนโรงงานโควิด
อืม
ของสยามไบโอไซเอนซ์ขณะเดียวกันรัฐก็ควักอีก500เป็น 600ใน600ล้านเป็นทุนในการที่จะปรับปรุงโรงงานโควิดเพื่อรับการถ่ายทอดเทคโนโลยี
595 ล้านอืม อืม ใช่เพราะมันต้องการประสิทธิภาพ
ให้ได้สเปคตามที่ฝรั่งกำหนด
ถูกต้อง200 ล้านโดสต่อปีนะคะกำลังการผลิตมันสูง
แต่เมื่อถึงขั้นผลิตได้แล้วจริงๆในเชิงพาณิชย์ สยามไบโอไซเอนซ์จะต้อง ส่งวัคซีนโควิดให้แก่รัฐบาลประเทศไทย เป็นมูลค่าเท่ากับเงินอุดหนุนที่รัฐบาลจ่ายให้ครั้งแรก
อืม
เมื่ออุดหนุนมาครั้งแรก500อ่ะกลมๆคือ
ก็ได้ค่าวัคซีน500ไป
500ก็จะต้อง
ได้วัคซีน
ผลิตวัคซีนและก็ส่งมอบให้ทางการประเทศไทยคิดเป็นมูลค่า500ล้านเช่นกัน
คือไม่ได้ให้เปล่าได้วัคซีนไปหลังจากพัฒนาขึ้นมาได้อืม
ไม่ได้ให้เปล่า นี่ก็คือภาพรวมๆ ผมก็ไม่ทราบสิครับว่า เอกกับทีมงานของเอกไปสืบค้นข้อมูลมาลึกซึ้งขนาดไหนครบถ้วนขนาดไหน
อืม นี่คุณหมอนครผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนแห่งชาติเมื่อวานก็อธิบายไล่เรียงรายละเอียดต่างๆนะ
และไม่เข้า ใจวิธีคิด นะรับทราบกันตามนี้นะ
แบบเป็นขั้นเป็นตอนพอสมควรทีเดียวค่ะอืม